สวัสดีครับ มาพบกับ Review กล้องของพี่หาวอีกแล้วนะครับ วันนี้เป็น EOS ห้า ดี Mark ทรี ซึ่งพี่หาวได้มาใช้งานตั้งแต่วันจันทร์ช่วงบ่ายๆนะครับ แล้วก็ใช้มา สี่ วันนะครับถ้าจริงๆก็ไม่ได้ สี่ วันเต็มแล้วประมาณ สาม วันนิดๆนะครับ แล้วก็ตอนนี้ตีห้าพี่หาวมานั่ง Review นะครับวันศุกร์แล้วก็เดี๋ยวเนี้ยจะเอากล้องไปคืนละนะครับ เพราะว่ายืมมาระยะเวลาสั้นๆ เนื่องจากว่ามีคิวรออีกยาวก็เลยเออ เราได้มาช่วงนี้ก็ดีนะครับ ได้มาก่อนแต่ว่าแม้ว่าจะสั้นนิดนึง แต่ว่าพี่หาวก็ใช้แบบเต็มๆเลยนะ พี่หาวไปใช้หลายงานมากเลยนะครับ ทั้งงานอีเวนต์อย่างเช่นพวกมอเตอร์โชว์นะครับ พี่หาวก็ไปเดินถ่ายเล่นมานะครับ เป็นไลฟ์อ่าเป็น street life นะครับ แล้วก็เอาไปถ่ายเป็น night life ด้วยตอนกลางคืนนะครับ ไปถ่าย งาน interior อย่างเมื่อวานนี้ไปถ่ายงานโครงการหมู่บ้านจัดสรรนะครับ เป็น interior ก็ได้ไปใช้งานจริงๆจังๆเลย เป็นงานของลูกค้านะครับ แล้วก็ ยังเอามาถ่ายในห้องนะครับ เป็น ตั้งเป็นไฟสตูดิโอเล็กๆนะครับ นั่งถ่ายสินค้านู่นสินค้านี่ให้ได้ดูกันไปเรื่อยๆ ในช่วง สาม วันอย่างที่เห็นในแฟนเพจของ ทู how นะครับ พี่หาวจะ Review ยังไงนะครับ ก็ต้องบอกก่อนนะครับ พี่หาวอาจจะไม่ Review แบบ ละเอียดอะไรตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่พี่หาวอยากจะ Review ลักษณะการใช้งานว่าตอนที่พี่หาวใช้งานเนี่ยมันมีความรู้สึกยังไง มันเป็นยังไงนะครับ คงไม่ได้ลงเจาะลึกในรายละเอียดอะไรมากมาย แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องไฟล์ในอีกตอนหนึ่งนะครับ พี่หาวจะทำให้ดูแบบละเอียดนะครับ อ่ะเริ่มต้นนะครับ ตัว body นะครับที่มันเปลี่ยนแปลงไปจาก ห้า ดี Mark ทู เนี่ยนะครับ มันจะดูโค้งๆมนขึ้นนะครับ แล้วก็ปุ่มต่างๆเนี่ยย้ายหมดเลยนะย้ายแทบจะหมด แล้วเวลาใช้งานจริงเป็นยังไงนะครับ มันก็ดีขึ้นนะครับ มันก็ดีขึ้นรู้สึกกระชับมือขึ้น แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นอีกอย่างหนึ่งคือ พี่หาวมีความรู้สึกว่ามันใช้แล้วมันเมื่อยมือนะ แม้ว่าน้ำหนักเนี่ยที่มันเพิ่มมามันจะไม่มากจาก Mark ทู นะครับ แต่ว่าใช้แล้วมันเมื่อยมือเล็กน้อยนะครับ ก็ไม่รู้เป็นไรนะครับ ก็ก็กระชับดีทุกอย่างก็โอเคนะครับ แต่เวลาเดินถือถ่ายในสไตล์ที่พี่หาวเป็นเนี่ย ก็คือความรู้สึกมันจะล้านิดนึงนะครับ ตัว Mark ทู พี่หาวไม่ไม่เป็นถึงขนาดนี้เป็นบ้างแต่ไม่เยอะขนาดนี้นะ ส่วนปุ่มต่างๆ มันทำให้เราทำงานสะดวกขึ้นไหมทำงานสะดวกขึ้น และบางปุ่มก็ไม่สะดวกขึ้นนะครับ อย่างเช่นปุ่มเปิดเนี่ยโอเค ใช่ มันสะดวกขึ้นกว่าไอ้ที่มันไปวางไว้ตรงนี้นะที่พี่หาวได้บอกใน Review ไปแล้ว แยกจากปุ่มล็อกอ่านี่พี่หาวชอบเป็นปุ่มล็อกที่มันล็อกไอ้ตัวนี้นะครับ ตัวล็อกยังคงอยู่ตรงนี้ ส่วน สวิตช์เปิดปิดจะอยู่ตรงนี้ แต่ถามว่าสะดวกที่สุดหรือยังก็ยังนะครับ เพราะมันต้องใช้ สอง มือในการเปิดเห็นไหมครับนะมันต้องใช้เนี่ยนิ้วโป้งมาดันตรงนี้หรือตรงนี้นะครับ มันไม่เหมือนที่ของ Nikon เป็นของ Nikon เป็นเขาจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เปิดปิดตรงนี้แล้วก็ ลุยถ่ายได้เลย ซึ่งอันนั้นน่ะสะดวกกว่ามากนะครับ อันนั้นสะดวกกว่ามาก แล้วก็ในส่วนหนึ่งที่พี่หาวชอบก็คือตรงนี้นะครับ คือสวิตช์ สลับระหว่างกล้องกับตัว วิดีโอเนี่ย split กันเลยนะครับ ไม่ต้องมา นั่งคิดมากว่า ต้องกดอันนู้นตรงนี้อันนี้เลยครับสวิตช์เลยง่ายดีนะครับ แล้วก็กด start stop ตรงนี้นะครับ เร็วนะครับเร็ว ถ้าเกิดว่าอยู่ในโหมดกล้องกด start stop มันจะเป็น live view นะครับ แต่ถ้าอยู่ในโหมดวิดีโอ start stop ก็คือ record นะครับ อ่า แล้วอะไรอีกนะครับ แล้วอะไรอีกก็อันอื่นก็ประมาณนึงนะครับโอเค แล้วก็อันนี้ก็สะดวกนะครับ เพราะว่ามันล็อกนะครับ มันจะไม่ มันจะไม่โดนแล้วมันหมุนเปลี่ยนโหมดอีกแล้วนะครับ มันต้องกดปุ่มนี้แล้วก็เลื่อนนะ ในส่วนของไอตัว shocking ไดไอ โทษทีเขาเรียกอะไรจอยสติ๊กคล้ายๆจอยสติ๊กนะ ไม่รู้เรียกอะไรนะครับ เลื่อนจุดโฟกัสอันนี้ อันนี้รู้สึกว่ามันใช้งานได้คล่องตัวกว่า ห้า ดี Mark ทู เพราะว่า มันทำร่องตรงนี้เอาไว้ชัดเจนนะครับ เวลาขยับปุ๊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 บอะไรเงี้ย รู้สึกว่าสะดวกคล่องตัวขึ้นนะ ส่วนปุ่ม Dial นี่ก็มีความรู้สึก feeling ที่นุ่มนวลขึ้นนะครับ ไม่เหมือน ห้า Mark ทู Mark ทู จะกดแกะๆอันนี้ อันนี้จะนิ่มนวลเลยนะครับนะ ใช้งานสบายๆนะไม่ไม่มีปัญหาอะไร ตัวกล้องเนี่ยเวลา operate เนี่ยจะรู้สึกว่ามัน มัน มันนุ่มกว่าเดิมนะครับ หมายถึงว่ามันมัน smooth กว่าเดิมนะ อันนี้ก็เป็นส่วนของอการ ใช้งานทั่วๆไปในใน ในในตัวกล้องนะครับที่มันเปลี่ยน body มา ในวันแรกนะครับที่พี่หาวได้มาตอน กลางคืนวันจันทร์เนี่ยพี่หาวก็จัดเซตถ่ายที่บ้านนะครับ ดูเรื่องโฟกัสโฟกัสนะครับเวลาที่ตั้งบนขาตั้งกล้องเนี่ยแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับตัวโฟกัสตัวนี้เนี่ยมันมันเปลี่ยนระบบไปจาก ห้า ดี Mark ทู นะครับเพราะว่าตัว ห้า ดี Mark ทู เนี่ยตัวโฟกัสเนี่ยมีแต่คนบ่นเนื่องจากมันแคบมาก มันมีไม่กี่จุดแล้วมันยังวางเรียงกันแบบไม่สวยด้วยนะครับคือวางเรียงในตำแหน่งที่ใช้งานยากนะครับคือเราไม่ได้ใช้งานจุดนั้นแหละนะครับต้อง โฟกัสที่ตรงกลางเป็นหลักแล้วก็ขยับกล้องไปมาซึ่งบางครั้งเนี่ยเวลาที่เราถ่ายบนโต๊ะหรืออะไรที่เราเปิด F กว้างๆเนี่ยการขยับกล้องนิดๆหน่อยๆเนี่ยมันมีผลต่อความคมชัดของภาพนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลย พี่หาวก็เลยลองถ่ายดูเพราะว่าตอนนั้นก็คือการที่มันเปลี่ยนมามันก็ดีขึ้นเยอะนะครับดีขึ้นเยอะ ปกติเนี่ยมันจะมีโฟกัสหลายแบบนะครับในนี้มันโอ้โหฟังก์ชันมันเยอะมากนะครับทั้งหมดโฟกัสเนี่ยจะมี หกสิบเอ็ด จุดแล้วก็มีเป็น cross นะครับคือแม่นยำเพิ่มขึ้นเนี่ย สี่สิบเอ็ด จุดแล้วตรงกลางเนี่ยจะเป็น double cross นะครับแต่ว่าต้องดูดีๆนะครับเพราะว่า เลนส์บางตัวนะครับมันมันมันจะใช้ได้กับเลนส์ คือระบบโฟกัสมันไม่ full function นะครับมันต้องเลนส์บางตัวเท่านั้นมันถึงจะเป็น full function อย่างนี้ละกันนะครับอย่างเช่นเลนส์พวก สองจุดแปด ลงมานะครับที่ f กว้างๆอันนั้นนะ ส่วนใหญ่มันจะ full function นะครับแต่ถ้าเป็นเลนส์ทั่วๆไปอะไรอย่างนี้ก็จะลดไปตาม ไปไปไปตามเลนส์นะครับมันจะลดอย่างนั้นแต่ว่า มันก็เยอะแล้วนะครับมันก็เยอะแล้วแล้วก็ใช้งานได้ดีกว่า ห้า ดี Mark ทู มากแล้วพี่หาวส่วนใหญ่เนี่ยพี่หาวจะใช้จุดโฟกัสเนี่ยสิบห้า จุดมันเลือกได้นะครับพี่หาวปรับโหมด M ตรงนี้อ่าให้ปรับ M function ตรงนี้นะครับปุ่มเนี้ยปุ๊บให้เป็นการเลือกโหมด โฟกัสนะครับนะเนี่ยพี่หาวทำให้ดูก็ได้นะครับเรากดตรงนี้นะครับ เวลาที่เราเลือกโหมด M function นะครับเวลาที่เรา select เนี้ยตรงนี้มันจะเปลี่ยน นะเปลี่ยนโฟกัสไปตึ๊ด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 เปลี่ยนเป็นกลุ่มเปลี่ยนเป็นอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่ที่เราที่เราต้องการนะครับตัวนี้ก็จะ ใช้งานได้สะดวกขึ้นแต่ว่าอย่างที่พี่หาวบอกพี่หาวก็จะใช้ประมาณ สิบห้า จุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ไม่ไม่ได้เยอะอะไรมาก ถามว่าสะดวกคล่องตัวมากขึ้นมันก็สะดวกคล่องตัวมากขึ้นเวลาที่เราไปถ่ายงานอีเวนต์ใน อย่างมอเตอร์โชว์อะไรเงี้ยต้องการความรวดเร็วอะไรเงี้ยช่วงแรกก็ไม่คุ้นนะเพราะว่าใช้ ห้า ดี Mark ทู มานานมัน มันติดกับการที่จะ เลื่อน compose แต่นี้พอใช้ไปสักระยะรู้สึกว่าเออ ได้กลับมาใช้แบบ feeling เดิมๆนะครับคือมันได้เลื่อนปุ่มเลื่อนอะไรเนี่ยแล้วตรงนี้ก็เลื่อนได้ดีขึ้นนะครับมันก็เลยทำให้งานช่วงหลังเนี่ยรู้สึก สบายใจขึ้นนะครับที่ที่ได้ใช้ตัวนี้นะ ทีนี้ อีกจุดหนึ่งนะครับที่พี่หาวอยากจะบอกก็คงจะต้องพูดร่วมกันกับไอตัวระบบ Auto Focus นะครับก็คือตัว Viewfinder นะครับที่มันค่อนข้างที่จะกว้างใหญ่ขึ้นนะครับคือครอบคลุม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละถามว่ามันช่วยงานได้เยอะไหมนะครับช่วยงานพี่หาวได้เยอะมากเลยนะอันนี้ต้องบอกเลยว่า มันเยอะจริงๆเนื่องจากว่า เวลาที่เราถ่าย interior นะครับหรือถ่ายแบบพวก pack shot หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับการที่มันมี viewfinder ครอบคลุมเนี่ยมันจะมองเห็นทั้งหมดนะว่าอะไรที่จะกลับมาอยู่ในภาพเราแล้วก็ แบบบางทีเราไม่อยาก crop อะนะครับเราไม่อยาก crop ไม่อยากอะไรมามาทำหลังซอฟต์แวร์เราอยากให้มันเต็มๆอย่างเงี้ยอยากได้ไฟล์ใหญ่ๆจริงๆก็นิดหน่อยนะแต่ว่าความรู้สึกนะครับก็คือเราก็อยากจะ ได้ตรงนั้นซึ่งตัว Viewfinder ตัวนี้ก็ดีมากนะครับแล้วก็ใช้งานได้ ใสอ่ะไม่ไม่ไม่รู้สึกว่ามันติดขัดอะไรนะอีกจุดหนึ่งนะครับพอพูดถึง Viewfinder ก็อยากจะพูดถึงก็คือตัว แอล ซี ดี ตรงนี้ อันนี้ก็ดี ดีเลยอันนี้แบบว่าแตกต่างจาก Mark ทู ชัดเจนเลยนะครับเรื่องความคมชัดหรืออะไรเงี้ย ในหน้างานนะครับไม่ว่าจะเป็นกลางวันกลางคืนนะครับในสตูในอะไรใช้งานดีเลยนะครับคมชัดเรียกว่าปุ๊บมามึงมีความมั่นใจนะครับว่าอ๋ออันนี้คือภาพที่ฉันถ่ายมาจริงๆนะไม่ใช่แบบว่าเอ้ยเดี๋ยวต้องเดาเอ้ยเดี๋ยวมันจะเป็นอย่างงู้นอย่างนี้หรือบางทีก็มองไม่ชัดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับอันเนี้ยใช้ได้เลยนะครับสำหรับตัว แอล ซี ดี ที่มันช่วยงานเราได้นะครับ สิ่งที่ปรับเปลี่ยนมาจาก ห้า ดี Mark ทู อีกจุดหนึ่งนะครับ ก็คือตัว Memory นะครับ ตอนนี้เนี่ยจะใช้ได้ทั้ง ซี เอฟ นะ แล้วก็ตัว เอส ดี นะ แต่มันมีวิธีใช้นะครับ มีวิธีใช้ เราสามารถเลือกได้นะ เราสามารถเลือกได้ว่าจะให้เป็น อ่า อย่างเช่นเนี่ย ถ้าเราเลือกโหมด Standard นะครับ มันก็จะเลือกเลย อ่ะ คุณจะใช้ ซี เอฟ หรือ เอส ดี นะครับ เป็นตัว read ตัวอะไรอะไรก็ว่าไปนะครับ แต่ถ้าเปลี่ยนโหมดนะครับ เปลี่ยนโหมดเป็น เป็น Auto Switch Card อันนี้ก็คือว่าถ้าเกิดว่าการ์ดแรกเต็มก็จะกระโดดไปการ์ดที่สองโดยอัตโนมัตินะ อันนี้เลือกได้นะครับ แล้วก็จะมี separate ก็คือ เลือกได้ว่าการ์ดหนึ่งถ่ายเป็น RAW การ์ดหนึ่งถ่ายเป็น JPEG หรือว่า Quality อื่นๆอะไรเงี้ยได้ อันนี้อันนี้พี่หาวใช้บ่อยนะครับ พี่อาจจะใช้นี้ก็การ์ดหนึ่งก็เป็น JPEG ไปเลย การ์ดหนึ่งก็เป็น RAW ไปเลยมาก็แล้วแต่เราจะเลือกนะ อีกอันนึงนะครับ Record to multiple อันนี้คือเป็น เหมือนกับว่า อะไรอะ ยิงคู่อะนะครับ ยิงคู่นะ แต่นี้ต้องระวังนิดนึงนะครับ เวลาที่มันยิงคู่เนี่ย performance ของการ์ดเนี่ยมันควรจะ พอๆกันนะครับ ระหว่าง ซี เอฟ กับ เอส ดี ไม่ใช่ว่าโอ้ เอส ดี อืดเลยหรือ ซี เอฟ อืดเลย แล้วยิงคู่มันก็จะยิ่งหน่วงนะครับ มันจะฉุดกันไปนะ เพราะว่าการยิงคู่เนี่ยมันก็หน่วง performance อยู่แล้ว เนื่องจากมันต้อง write ข้อมูลไป สอง จุดนะครับ อันนี้ก็บอกไว้ก่อนนะ เวลาที่พี่หาวใช้งานนะ สามสี่ วันมาเนี่ยนะครับ สิ่งหนึ่งที่กังวลมากคือฟังก์ชันมันเยอะนะพี่หาวเลยต้องมีคู่มือเนี่ยติดตัวไว้ตลอดเลยนะครับ แม้แต่เวลา Review เนี่ยก็ยังต้องเปิดดูคู่มือเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ามันมันเยอะจริงๆนะครับ มันเยอะจริงๆ ตัวที่พี่หาวได้มานี่มันเป็นเลนส์เลนส์ kit นะครับยี่สิบสี่ ร้อยห้า แอล ก็เหมือนกับ Mark ทู แล้วพี่หาวก็ เอามาใช้งานติดตัวเป็นประจำจะมีสลับสลับบ้างกับ Voigtlander ไอตัวมือหมุนนะครับ สี่สิบ มม นะครับ ส่วนที่มันเป็นระบบ auto focus ต่างๆ พี่หาวบอกไปแล้วนะว่ามันดีขึ้น อันนี้สิ่งที่พี่หาวอยากจะพูดอีกอันหนึ่งก็คือตัวแบตเตอรี่ ตัวนี้รู้สึกว่ามันบริหารพลังงานได้ดีมากนะครับสำหรับตัว Mark ทรี ตัว Mark ทรี กับ Mark ทู เนี่ยใช้แบตเตอรี่เหมือนกันนะครับใช้แบตเตอรี่ก้อนเดียวกัน อะไรนะรุ่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าตัว Mark ทรี เนี่ยความรู้สึกที่ได้ใช้นะครับหนึ่งวันเต็มๆกับการ์ดสิบหกกิกเนี่ยเหลือๆเลยนะครับพี่หาวไปเดินถ่ายอะไร เรื่อยเปื่อยเนี่ยนะครับไม่ไม่ไม่ เรียกว่าเอ้ยแต่ก่อนนี้ต้องมีแบตสำรองนะอุ่นใจอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่อันนี้ ไปเลยลากการ์ดยาวๆไป เต็มที่เลยนะครับ แต่อันนี้ไม่ได้หมายถึงถ่ายวิดีโอนะครับ ถ่ายวิดีโอก็ยัง consume ตัวแบตเตอรี่มากกว่าภาพนิ่งเหมือนเดิมนะครับ มากกว่าภาพนิ่งเหมือนเดิม แล้วก็ ถ่ายวิดีโอเนี่ยมันจะหวบๆเลย อย่างที่พี่หาวกำลังถ่ายอยู่เนี่ยนะครับ ก็ต้องคอยดูดีๆนะครับ บางทีหลายๆ take ก็ กินแบตเตอรี่ไปเยอะเหมือนกันนะ อ่ะอีกจุดหนึ่งนะครับที่พี่หาวอยากจะพูดนะครับ ก็คือตัว เมนูนะครับ เมนูตัวนี้มันจะเปลี่ยนใหม่ เพราะว่าชิปตัวนี้มันเป็นชิป Digic ไฟว์ Plus ละนะครับ ชิป Digic ไฟว์ Plus หน้าตาของเมนูเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปนะ มันจะลึกขึ้นนะครับ แต่ว่ามันก็จัดระบบได้ดีขึ้นนะครับ ไม่เหมือนตัว Mark ทู ทีนี้เวลาที่เรา เลื่อนเมนูนะครับเราต้องเลื่อนแท็บก่อนนะครับ ช่วงแรกพี่หาวสับสนนะครับ ช่วงนี้ก็ยังสับสนอยู่นะครับ คือมันต้องกดไอ้ตัวเนี้ยนะครับ Q เนี่ยนะครับ เพื่อให้มันเลื่อนแท็บว่าเราจะเอาเมนูอะไร จากนั้นเลื่อนข้างบนนะครับ ก็จะเข้าไปแท็บย่อยอีกนิดนึงนะครับ ซึ่งเยอะนะ เยอะนะ แล้วก็ถ้าเกิดเราจะเลือกเราก็เลื่อนอันนี้อีกทีนึงนะ มันจะสามจุดเลย ตัวเมนูเนี่ยมันแบ่งชัดเจนขึ้นนะครับ แบ่งชัดเจนขึ้น กลุ่มต่างๆเนี่ยทำได้ดี แต่ก็อย่างที่บอกอย่างที่เห็นนะ มันต้องกดหลายอย่าง นะครับ เวลาใช้งานจริงๆเนี่ยคง คงไม่สะดวกนะฮะเหมือนกับที่พี่หาวเป็นนะครับต้องต้องใช้งานบ่อยๆจริงๆถึงจะคล่องตัวนะครับอย่างพี่หาวเนี่ยเห็นไหมครับเวลาจะกดเนี่ยตึ๊ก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 จะรู้เลยว่ามัน มันไม่ค่อยเข้าถึงไม่ค่อยไม่ค่อยทันใจนะครับอันนี้ก็อันนี้ก็เป็นความเห็นส่วนตัวนะก็ก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับ ส่วน Digic ไฟว์ Plus นะครับที่พี่หาวได้ลองทำงานดูถามว่าเร็วขึ้นไหมก็เร็วขึ้นนะครับหลายๆอย่างเร็วขึ้นและหลายอย่างหลายๆอย่างเนี่ยอพอมันเป็น Digic ไฟว์ Plus เขาถึงใส่มานะครับทำได้เรื่องการ process นะครับถ่ายเป็น RAW มาแล้วทำให้เป็น JPEG อย่างรวดเร็วหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็ทำได้แล้วก็การทำงานเนี่ยไม่มีติดขัดเลยเร็วมากนะครับเร็วกว่า สิบเจ็ด เท่าตามสเปคนะครับแต่ว่าส่วนอื่นๆเนี่ยพอลองใช้ดูแล้วจะรู้สึกว่าความต่อเนื่องนะครับความเสถียรความ smooth เนี่ยมันมีค่อนข้างเยอะนะครับพี่หาวได้กล้องตัวนี้มาไม่มี ไม่มีแฮงกลางทางนะครับใช้งาน ได้มั่นใจเต็มที่ดูความรู้สึกที่ได้ใช้งานกล้องนี้คือมันบึกบึนแล้วก็รู้สึกว่ามัน มันไม่ตายอ่ะนะครับมันไม่ตายมันไม่งองแงไม่อะไรนะครับยังยังรู้สึกว่ามันไม่ มันมันทำงานกับเราได้เรื่อยๆนะครับอันนี้คือคือนั่น ส่วน Quality นะครับคุณภาพของไฟล์ที่หลายๆคนอยากจะทราบนะครับว่ามันเป็นยังไง ตัวนี้เนี่ยเซนเซอร์มันเปลี่ยนนะครับไม่ได้เซนเซอร์ตัวเดียวกับ Mark ทู นะครับอันนี้ต้องบอกก่อนมันจะใหญ่ขึ้นนิดหน่อยนะแล้วก็ มีการออกแบบใหม่นะครับทำให้พวก gap ต่างๆเนี่ยมันแคบลงเพื่อที่จะวางไอตัว photo size เนี่ยในใน ในในลักษณะที่แน่นๆแล้วก็ยังคงสภาพ ที่มันไม่เล็กเกินไปได้นะครับซึ่ง มันก็เลยทำให้ตัว Mark ทรี เนี่ยมีคุณภาพของภาพที่ดีขึ้นกว่า Mark ทู พอสมควรนะครับตัวนี้ ไอ เอส โอ เนี่ยดันขึ้นไปวิ่งเล่นๆที่ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าๆเนี่ยนะครับ ทำงานได้เลยนะครับไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรยิ่งถ้าไม่ใช่ซีนมืดๆนะครับอย่างที่พี่เหา ทำให้ดูถ้าเป็นซีนสว่างๆเนี่ยแทบจะมองไม่เห็นเลยนะครับสำหรับตัว noise ตัวอะไรแต่ว่าถ้าเป็นซีนมืดๆก็ยังเห็นอยู่ถามว่าแตกต่างจาก Mark ทู มากไหมนะครับเอ่อตัว Mark ทู เนี่ยความมั่นใจของพี่หาวเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ สามพันสองร้อย นะครับแต่ตัวนี้เนี่ย ที่พี่หาวมั่นใจก็จะประมาณ หกพันสี่ร้อย ยังพอเอาเอาไหวนะครับ ถ้าซีนสว่างๆไป หมื่นสองพัน อะไรอย่างนี้ก็ ก็ก็ใช้ได้นะครับ แต่พี่หาวก็เลยเหมือนกับว่า range ในการถ่ายเนี่ยมันก็ดีขึ้นอย่างตอนที่ไปถ่าย Night Life อย่างเงี้ยนะครับ พี่หาวก็ปล่อยเลยนะครับ ตั้ง ไอ เอส โอ เป็น auto นะอ่ะอันนี้เดี๋ยวพี่หาวตั้ง ไอ เอส โอ ให้ดู นะครับ อ่าโอเคนะครับนี่ครับพี่หาวตั้งไว้ที่ auto นะครับ แล้วตัว auto มันเนี่ยก็สามารถอ่าเออโทษทีไม่ใช่ auto มัน ต้องต้องกลับไปตรงนี้ก่อนนะครับ Speed Range นะครับ อันนี้พี่หาวตั้งไว้ที่ ร้อยถึง สองห้าหกศูนย์ศูนย์ นะครับ แต่ส่วนของ Auto Setting Range เนี่ยนะครับ พี่หาวตั้งเวลาออกไปเดินถ่ายเล่นๆเนี่ยนะครับ ก็จะประมาณ ร้อยถึง สามพันสองร้อย นะ จากนั้นนะครับ พี่หาวก็เลือก Min Shutter Speed ตามเลนส์นะครับ อย่างเลนส์ตัวนี้พี่หาวก็ตั้งไว้ที่ประมาณ หนึ่งต่อสามสิบ หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าถ้าออกไปข้างนอกต้องการ ไม่ให้มัน เสียวมากก็จะตั้งไว้ที่ หนึ่งต่อหกสิบ อะไรเงี้ย ซึ่งตั้งตรงนี้มันก็ทำงานได้ ดีนะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากนะ เรื่อง Quality เนี่ยก็รู้สึกมั่นใจขึ้นออีกอย่างหนึ่งนะครับที่มั่นใจขึ้นก็คือว่าเรื่องของโทนที่ที่โทนภาพที่ได้นะครับ มันไม่ใช่ว่าแค่มัน ไอ เอส โอ มันสูงขึ้นไม่มี noise อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าโทนภาพที่ได้เนี่ยรู้สึกว่ามันเก็บได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็เวลาเอาไฟล์มาทำเนี่ยทำได้ดีขึ้นนะ อย่างเช่นโทนส่วนสว่างไฮไลท์เนี่ยมันเก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างเยอะเลยนะ แล้วก็เอามา develop ได้ง่ายนะ แต่ณเวลานี้นะพี่หาวบอกก่อนนะครับว่า ตัวที่พี่หาวได้มาเนี่ยพี่หาวยังใช้ซอฟต์แวร์ตัว ดี พี พี นะครับที่มากับกล้องนะซึ่งถูกพัฒนามาในระดับหนึ่งแล้วนะ แต่ว่าก็ยังนะครับก็ยังที่จะเหมือนกับ อยากจะลองใช้ตัว Lightroom กับตัว Aperture ว่ามันเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าตัว ดี พี พี เนี่ย เวลามัน convert มันกำจัด ไอตัวพวก noise แล้วก็ทำอะไรหลายอย่างไปพอสมควรนะครับ อยากจะรู้ว่าซอฟต์แวร์ทั่วๆไปเนี่ยมันเป็นยังไง พี่หาวก็ขอเวลาอีกสักนิดนึงนะครับ พี่หาวเก็บไฟล์ไว้ละถ่ายมาตั้ง สามสิบ กิกนะครับ เพื่อที่จะมาลองทำงานดูหลายๆแบบ เดี๋ยวพี่หาวมานั่งทำไฟล์ให้ดูแล้วมานั่งคุยกัน อีกจุดหนึ่งนะครับที่ ห้าดี Mark ทู ไม่มีแล้วก็ ห้าดี Mark ทรี มีนะครับ ในระบบที่พี่หาวอยากจะพูดถึงก็คือ ในโหมดการพวก replay ภาพนะครับ มันจะมีพวก การให้ rate นะครับ การ compare ภาพหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ พี่หาวไม่ได้ลองมากนะนี่บอกตามตรงนะครับ ไม่ได้ลองตรงจุดนี้มาก แต่ก็ได้ลองบ้างก็รู้สึกว่ามันสะดวกดีนะครับ ถ้าไปทริปยาวๆ แล้วมานั่ง compare ให้ rating ก่อน เวลากลับมาบ้านเนี่ยไอ้ rating นี้มันจะติดเลยนะครับ เวลาที่เราใช้ Lightroom Aperture มันจะมองเห็นเลยนะ แต่จุดที่พี่หาวชอบสำหรับการ replay ภาพนะครับ ก็คือการตั้งไอ้ตัว ตัว magnification นะครับเนี่ยตรงนี้นะครับ ปึ๊บนะ คือมันสามารถเลือกได้ว่าเวลาที่เรากดซูมไปแต่ละครั้งเนี่ยนะครับ มัน จะให้กำลังขยายเท่าไหร่นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่พี่หาวชอบก็คือว่ามันสามารถซูมไปที่จุดโฟกัสนั้นได้เลย เวลาที่เราจุดเลือกจุดโฟกัสเนี่ย เวลาที่เรากดปุ๊บมันจะซูมไปเลยนะครับ ตอนที่เรา replay ภาพ เวลาที่เราถ่ายปุ๊บเราสามารถเช็คว่าไอ้ตรงที่เราโฟกัสเนี่ยมันตรงไหมจากตรงนั้นไม่ต้องมานั่งคอยเลื่อนหาด้วยแบบอันนี้คือหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยนะ กดปุ๊บมันหนึ่งต่อหนึ่งมานั่งดูเลยนะครับ อันนี้ก็สะดวกสะดวกมากๆเลยนะ Raw Image Processing นะครับ ตัวนี้เวลาที่เรากดนะครับ มันจะ ถ้าเกิดมันมีภาพ raw อยู่มันสามารถที่จะ process ได้นะครับ ตัวนี้มันก็มันก็ดีนะ บางทีเราอยากได้ JPEG ณ เวลานั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ process ให้ตรงนั้นนะ เดี๋ยวพี่หาให้ดูจุดโฟกัสเนี่ย ถ้ามันเป็น Live View ไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่านะ นะครับเดี๋ยวนี้ อันนี้เพิ่มเติมนะครับ อันนี้เลือกโฟกัสแบบที่มันเป็นหลาย ๆ จุดนะครับ ปึ๊บ นะ เห็นไหมครับเนี่ยเลือกโซนได้นะครับปึ๊บปึ๊บเนี่ยเยอะมากเลยนะ เยอะสุด ๆ เลยนะครับ อันนี้เปลี่ยนเปลี่ยนโหมดโฟกัส โฟกัสตัวนี้มันฉลาดมากนะครับ อันนี้ผมพูดเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะ มันมีหลายแบบแบบจุดเดียวก็มีแบบที่เป็นจุดแล้วจุดข้างๆ เกิดตัวมันโฟกัสไม่ได้มันจะวิ่งเข้าไปข้างๆ หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็น pinpoint ก็มีนะครับ อีกอันนึงก็เป็นเป็นเป็น orientation นะครับ ก็คือว่าเวลาที่พี่หาว โฟกัสที่จุดหนึ่งตรงนี้นะครับ เวลาที่พลิกกล้องมันจะกระโดดโฟกัสไปที่จุดที่ที่ ไม่ต้องมานั่งแบบเลื่อนใหม่นะครับ มันจะปุ๊บไปเลยนะครับอ่าอันนี้ก็สะดวกนะครับ อันนี้ก็เป็นระบบกิมมิคเล็กๆน้อยๆที่ที่มันช่วยงานเราได้เยอะพอสมควร สำหรับตัววิดีโอของตัว ห้าดี Mark ทรี เนี่ยนะครับ มันก็ปรับปรุงไป มากพอสมควรนะครับ แล้วก็เป็นปรับปรุงเรียกว่าจุดที่มัน บกพร่องจาก Mark ทู แล้วกันนะครับ แล้วก็มีเพิ่มอะไรเข้ามาอีกหลายอย่างนะ ทีนี้มาดูก่อนนะครับ ตัวเมนูของวิดีโอเนี่ยนะครับ มันสามารถ set up mode ได้นะ เราจะเห็นนะครับ เยอะขึ้นมากเลย มี ห้าสิบ ด้วยนะครับ มี ห้าสิบ frame per sec มี ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ นะ นอกจากนั้นแล้วนะครับ มันจะมีจุดสำคัญอยู่จุดหนึ่ง ซึ่ง มืออาชีพน่าจะชอบนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะเลือกระบบการ compress ได้นะครับ มันเป็นแบบ all แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นแบบ ไอ พี บี นะครับนะตรงนี้เนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับ มันคล้ายๆกับอย่างนี้ ถ้าเกิดเป็น all เนี่ยมันจะ compress น้อยนะครับ มัน compress น้อย แต่ก็กิน memory เยอะนะครับ รู้สึกนาทีละกิกอะนะครับ แต่ถ้าเป็น ไอ พี บี ก็จะเป็น compress คล้ายๆกับ ห้าดี Mark ทู ก็คือ compress บางเฟรมหนักบางเฟรม ไม่หนักอย่างเงี้ยนะครับ แต่ก็ ก็ต้องเลือกใช้เอานะครับ ก็ต้องเลือกใช้เอา แต่สิ่งที่เพิ่มมาก็อย่างที่บอกว่า ห้าสิบ เฟรม per sec หรือถ้าเป็น PAL นะครับ ก็สามารถเอาไปทำ slow ทำอะไรได้นะ อีกจุดหนึ่งนะครับที่ที่ตัววิดีโอเป็นนะครับเดี๋ยวดูนะ ก็คือตัว ที่เป็น sound recording นะ sound recording ตอนนี้เนี่ยมีมอนิเตอร์ให้นะครับ มีช่องเสียบมอนิเตอร์ให้ ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดสำคัญเลยนะครับ เป็นจุดสำคัญพี่หาวอยากให้มีในกล้องทุกรุ่นที่ทำวิดีโอได้เลย เพราะว่าอย่างคลิปที่แล้วนะ ถ้าใครได้ดูนะครับ นั่นน่ะคือบางคนถามเอ้ยพี่หาวทำไมไม่ใช้ wireless ทำไมเสียงมันเบาอะไรอย่างนี้ จริงๆใช้นะครับ แต่ช่องเสียบเนี่ยตอนที่เสียบมันไม่แน่นมันหลุดนะครับ ทีนี้ไม่ได้มอนิเตอร์ มันก็เลยไม่ได้ยินว่าเสียงเนี่ยมันเข้าไปในกล้อง หรือเข้าไปใน มีสัญญาณเข้าไปไหมนะครับ ก็ดูแต่วิ่งตึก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 นึกว่ามันเข้า ก็เลยกลายมาเป็นเสียง drop อย่างที่เห็นนั่งไกลๆอาจจะกล้องก็เลยเสียงนั่นก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อันนั้นก็เป็นทีนี้ไฟล์วิดีโอเนี่ยนะครับต้องบอกไว้ก่อนว่า ห้าดี Mark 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 ทรี เนี่ยนะครับพัฒนาขึ้นจาก Mark ทู ไปมากนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับน่าจะเป็นจุดที่เป็นเซนเซอร์นั่นแหละนะครับ คือว่ามันเพิ่มขยายขนาดไหนขึ้นแล้วเวลามันย่อนะครับ คือไฟล์วิดีโอเนี่ยเวลาถ่ายแล้วมันจะย่อเลยนะครับ คือมันย่อจาก ยี่สิบสอง ล้านเนี่ยฟึบมาเหลือแค่ความกว้าง หนึ่งเก้าสองศูนย์ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะมี มีเอฟเฟกตรงนั้นด้วยนะครับ แล้วก็มีการ compress ด้วยอะไรด้วย แต่เท่าที่ได้ลองวิดีโอของ ห้าดี Mark Mark ทรี เนี่ยก็คือมัน มันดูดีขึ้นเยอะนะครับ มันดูดีขึ้นเยอะใน low light ในอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวพี่หาวมีตัวอย่างให้ดู พี่หาวก็ถ่ายมาหมดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับที่พี่หาวได้ลองใช้ตัว ห้าดี Mark ทรี มานะครับ ซึ่งถามว่าโอเคไหมนะในส่วนที่มันเพิ่มขึ้นมาก็คือโอเคเลยนะครับ ถ้าให้พี่หาวพี่หาวก็เอานะ ถ้าคือถ้าให้นะเอา แต่ถ้าให้ซื้อนะครับ พี่หาวก็บอกตรงๆว่ายังไม่ใช่เวลาที่พี่หาวจะซื้อนะครับ เพราะว่าพี่หาวคิดว่าไอ้สิ่งที่มันเพิ่มมาจาก Mark ทู เนี่ยมันไม่ได้ ไม่ได้ need ขนาดนั้น ถ้าถ้ามีคนคนใช้ Mark ทู อยู่นะพี่หาวว่าไม่เรื่อง Quality File โอเค ถ้าถ้าอย่างพี่หาวพี่หาวต้องการเรื่อง Quality File นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ก็คือมันก็ได้ใน ได้เพิ่มแหละแต่มันยังไม่ถึงกับว่าโอ้โหฉันต้องไปหามานะ แต่สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็เรื่องความสะดวกคล่องตัวเนี่ยเออโอเคนะครับพอใจพอใจมากนะแต่ก็ยัง ยังไม่ถึงเวลาที่จะหามาอยู่ดีนะครับอันนี้ก็บอกตรงๆนะครับไม่เราคุยกันแบบแฟรงๆไม่มีไม่มีมานั่งบอกว่าต้องไปต้องไปซื้อต้องไปอะไรนะครับแต่ถ้าใครนะครับจะเริ่มต้นเนี่ยก็ แล้วงบถึงจะซื้อก็ได้นะครับซื้อก็อย่างที่พี่หาวบอกนะครับแล้วก็ลองใช้งานดูแล้วก็มารายงานดูนะครับว่าเอ้ยใช้แล้วมันเป็นยังไงอะไรนะครับพี่หาวก็อยากรู้เหมือนกันนะ ในส่วนของ คนที่ซื้อนะพี่หาวแนะนำนะครับคู่มือสำคัญมากนะ ต้องอ่านละเอียดเลยนะครับอย่างพี่หาวเนี่ยพยายามอ่านละเอียดแล้วนะครับแล้วก็พยายามจะใช้งานมันเยอะๆนะครับมันถึงจะ ได้ใช้ประโยชน์จากมันเต็มที่นะครับในการทำงานนะแล้วก็อย่าลืมต้องเข้าใจเรื่องตัว ตัวไฟล์ดีๆนะครับพยายามทำความเข้าใจเรื่องตัวไฟล์ดีๆเพราะว่ามีมี ถ้าเรา process ได้เนี่ยมันจะได้ performance ของตัวกล้องเพิ่มขึ้นมาอีกเยอะเลยนะครับแต่ช่วงแรกก็คงต้องใช้ ดี พี พี ไปก่อนแต่เดี๋ยวสักพักหนึ่งครับเดี๋ยว Aperture Lightroom หรือ Capture One ก็น่าจะจะใช้งานได้แล้วพอดีกล้องมันเพิ่งออกใหม่ก็รอสักพักหนึ่งเดี๋ยวพี่หาวจะ มาทำให้ดูว่าไฟล์ที่ได้คุณภาพมันเป็นยังไงโอเคครับสำหรับตอนนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับเป็น Review ที่ พี่หาวอยากจะ พูดในแบบของพี่หาวแล้วกันนะครับคงไม่ได้เป็น แบบในสไตล์ที่ จึกจักจึกจักบอกทั้งหมดนะครับเพราะว่าพี่หาวก็บอกไม่หมดเหมือนกันมันเยอะมากโอเคครับสวัสดีครับ